อานิสงส์ของการสร้างห้องน้ำนั้นมีจริงไหม เมื่อยามคับขันจะช่วยให้เราหมดทุกข์ได้อย่างไร แก้วจึงนำเรื่องนี้มาอ่านให้ฟังค่ะ อานิสงส์ของการสร้างห้องน้ำ จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สอง วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ที่ประเทศศรีลังกา อาตมาได้ไปร่วมกับคณะผู้แทนจากประเทศไทย องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก จัดการประชุมที่นั่น มีผู้แทนชาวพุทธมาร่วมประชุมทั่วโลกมากมาย เขาพาไปชมอุทยานของประเทศศรีลังกา ให้เข้าชมฟรี มีช้างเล่นกล มีช้างกินอาหาร กินโต๊ะ เหมือนคนร้องรำทำเพลงได้ แล้วก็มีลิงข้างปางชะนี วิหกนกร้อง กึกก้องวนาไพร ในสวนอุทยานของประเทศศรีลังกา อาตมาภาพนั้น ก่อนนี้ก็ตั้งมูลนิธิให้คณะสงฆ์ทั้งสองนิกาย ทั้งธรรมยุตและมหานิกาย ช่วยในด้านการศึกษา มีท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน วัดหัวลำโพงองค์หนึ่ง และวัดอัมพวันในกรุงเทพอีกองค์หนึ่ง อยู่ที่ประเทศศรีลังกา ก็ตั้งมูลนิธิ เอาดอกเบี้ยช่วยเหลือพระสงฆ์ทั้งสองนิกาย ให้ท่านได้รับการศึกษาปริญญาโทและเอก ที่มหาวิทยาลัยเมืองแคนดี้ แล้วแต่จะไปต่อที่อินเดีย หรือจะต่อที่ศรีลังกาก็ตามอัธยาศัย การไปชมอุทยานในนามของรัฐบาลศรีลังกาครั้งนี้ เอกอัครราชทูตพาไป ไม่ต้องเสียอะไร อาตมาก็ไปนะ ไปกับพระสี่ถึงห้าองค์ พระที่เป็นนักศึกษาอยู่ประเทศศรีลังกา และคณะของเราก็เข้าไปถึงอุทยานแล้ว ตอนเช้านั้น อาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระ ผู้มีฝีปากในการเทศเยี่ยม เหมือนท่านปัญญานันทะแห่งประเทศไทย ท่านจบพระไตรปิฎก จบหลักสูตรในการปาฐกถาธรรม เทศนาพาทีในประเทศศรีลังกาเก่งมาก ตอนเช้าท่านก็เลี้ยงอาหารเรา เราก็ฉันเสียอิ่มแปร่ ไม่มีข้าวนะ มีแต่โรตีกับเนย ก็เลยท้องเสีย อาตมาท้องเสียนะ มันจะคลอดแล้ว ปวดอุจจาระ นี่เล่าตรงไปตรงมานะ อาตมาก็บอกกับพระที่ไปด้วยกัน หาส้วมให้ทีเถอะ ไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ ผมจะต้องรีบพาโยมไป เดี๋ยวเขาจะเลิก โห ตายจริง แล้วเราจะไปเข้าที่ไหนล่ะ เหลียวซ้ายแลขวาก็ไม่มีส้วมเลย แหม ประเทศศรีลังกาไม่สร้างส้วมที่อุทยานนะ และเราก็พูดภาษาเขาไม่เก่ง จะไปถามใครเขาล่ะ พระหนีอาตมาเลย สี่ถึงห้าองค์ก็หนีไปเลยนะ แล้วเราจะไปหาส้วมที่ไหน โอ้ย จะคลอดแล้วสิ หมอผดุงครรภ์ก็ไม่มีนะ เอายังไงดีล่ะ เมื่อก่อนสมัยอาตมาเป็นเด็ก อยู่เรือข้าวของอาแปะ อาแปะเขาก็บอก ไม่เป็นไรนะอาตี กระบังไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่กระบุงมีนะ สวมหัวเลย แล้วก็ถ่ายข้างเรือได้เลย แต่ตอนนี้หากระบุงโกยก็ไม่มี จะได้เอาสวมหัว ไอ้พันนี้มันอายหน้า ก้นไม่อายแน่ อันนี้เรื่องจริงนะ อาตมาก็เดินไป ถ้าไม่มีจริงๆ ก็คงที่โคนต้นไม้นี่ แต่โคนต้นไม้ก็ทำไม่ได้ ทางเดินของเขา คนเดินกันเป็นฝูงเลย แล้วเราเป็นพระภิกษุไทย ทำอย่างนั้นก็เสียชื่อประเทศแย่ เอายังไงดีล่ะ แล้วก็สี่โมงกว่าแล้ว ใกล้จะฉันเพลแล้ว ถ้าเลยเวลาก็หมดโอกาส แต่ดีที่มีปัญญาอยู่ อาตมาก็เอาเลย โยมฟังกันนะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อาตมาก็ไล่เวทพระคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ตามด้วย สักเคกาเมจรูเป นี่เป็นคาถาอัญเชิญเทวดา จึงร้อนถึงสักกรินเทวราช ขอให้พระอินทร์ส่งทิพยเนตรดู ดูข้าพเจ้าณบัดนี้ นั่นแน่ อภินิหารสำคัญไหม อาตมาก็กล่าวขึ้น ข้าพเจ้าสร้างส้วม สร้างห้องน้ำไว้มากมายนัก เท่าที่เป็นเจ้าภาพมานี่ สองพันกว่าส้วมแล้วนะ วัดอื่นด้วย ไปเป็นประธานที่ไหน ต้องสร้างวัดละยี่สิบส้วมเป็นอย่างน้อย อานิสงส์สร้างส้วมของข้าพเจ้ามีแล้ว ข้าพเจ้าได้สร้างเหตุปัจจัยเอาไว้แล้ว หากว่าข้าพเจ้าจะคลอดบุตรในครั้งนี้ ขอให้ร้อนถึงสักกรินเทวราช จงส่งมาตุลีเทพบุตร ให้เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย หย่อนส้วมมาให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ณ บัดนี้ ถ้าไม่หย่อนลงมานะ ข้าพเจ้าคลอดเปื้อนผ้าเมื่อใด ข้าพเจ้ากลับไปถึงวัดอัมพวันนะ จะทุบส้วมทิ้งให้หมด ไม่เอาแล้ว ไม่สร้างแล้ว ไม่ได้อานิสงส์เลยนี่ ถ้าหากว่าไม่หย่อนมาจริงๆนะ โยมมาวัดอัมพวัน โยมจะไม่เห็นส้วมเลย ข้าพเจ้าจะทุบทิ้งจริงๆนะ แล้วโยมตอบปัญหาอาตมาสิ เทวดาหย่อนส้วมมาจริงไหม ถ้าเทวดาไม่หย่อนมา อาตมาจะคลอดบุตรอย่างไร วิธีหย่อนของเทวดานั้น โยมต้องฟังต่อไป ปวดท้องจะตายอยู่แล้ว อย่าเพิ่งออกนะ ไอ้เนยนี่มันทำพิษ โรตีมันทำพิษ อาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระฝากความรักไว้กับเรา แล้วองค์อื่นเขาเคยฉัน เขาเคยอยู่ที่ศรีลังกากัน เขาทานทุกวัน แต่เราไม่เคยนี่ ตอนเช้าเราฉันแต่ข้าวต้ม วันนั้นไปฉันโรตี อาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระบอก จะเลี้ยงเต็มที่เลยนะ อาตมาก็เลยท้องเสีย อันนี้เรื่องจริง อาตมาก็ขออธิษฐานจิต ก็ร้อนถึงสักกรินเทวราช ส่งทิพยเนตรมาดูเรา ก็แจ้งแก่ใจว่า พระครูภาวนาจะคลอดบุตร ว่าแล้วก็มิทันช้า ส่งมาตุลีเทพบุตร รีบเอาส้วมหย่อนไปเดี๋ยวนี้ นี่ได้ยินมาก้องที่หูเรา วิธีหย่อนส้วมของสักกรินเทวราช ไม่ใช่หย่อนมาอย่างนี้นะ ถ้าหย่อนมาอย่างนี้ ประเทศศรีลังกาต้องแตกตื่น เดี๋ยวไม่มีใครดูช้าง เดี๋ยวเขาจะแพ้เรา ก็กล่าวถึงบ้านเศรษฐีบ้านหนึ่ง อยู่ที่หน้าอุทยาน สองสามีภรรยาคู่นี้ เป็นเศรษฐีมีตึกสามชั้น แล้วบ้านเขาเป็นชาวพุทธ เราสังเกตได้ว่ามีธงไขว้ ธงอันหนึ่งคือฉัพพรรณรังสี ธงอันหนึ่งคือตราสิงห์ ถ้าบ้านนี้มีธงตราสิงห์อันเดียว ไม่ใช่ชาวพุทธ แต่ถ้าบ้านไหนมีธงฉัพพรรณรังสี จะบ่งบอกให้ทราบได้ว่า บ้านนั้นเป็นชาวพุทธ สองสามีภรรยาเกิดสังหรณ์ในใจ เหลียวหน้าไปที่อุทยาน เกิดอยากจะดูอุทยานขึ้น เขาก็มองเห็นพอดี เอ๊ะ พระองค์นั้นเดินไปเดินมาทำไม นี่มันสังหรณ์อย่างนี้ ไม่ใช่ทิ้งส้วมลงมานะ เดี๋ยวก็แตกตื่นกันตาย เศรษฐีเขาก็เรียกภรรยา ไหน เอากล้องมาดูซิ เอ๊ะ พระองค์นี้เคยเห็น พระองค์นี้นั่งใกล้กับเรา ที่ประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์ ใช่แน่ๆ ท่านเดินไปเดินมาทำไมนะ เอ๊ะ ท่านหน้าแดงๆนะ เดินไปเดินมา ทำไมท่านไม่อยู่กับที่ ในที่สุดทั้งสองสามีภรรยาก็ข้ามถนนไปด่วนเลย ตรงมาหาอาตมานี่ อาตมาก็กอดอกสะพายกระเป๋าย่าม เขาก็เดินตรงมา รีบส่งภาษาทันที เขาส่งภาษาสิงหน เขาก็นึกว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ช่างเถอะ และเขาก็ให้เราเดินตามเขาไป อาตมาก็เดินตามหลัง นี่ภาษาเดา ใช้ภาษาใบ้ พอไปถึงบนเรือน เขาก็รีบส่งภาษา บอกให้เข้าห้องน้ำก่อน เข้าท่าไหมนี่ อาตมารู้ทันที เทวดาสังหรณ์สิงสถิตอยู่ในใจเขาครบ ด้วยอำนาจบุญ ด้วยอำนาจกุศล แล้วส่งภาษาให้เราเข้าห้องน้ำ พออาตมาเปิดไฟปั๊บ เขาส่งภาษาตามไปเลย ให้อาตมาส่งน้ำด้วยนะ เมื่ออาตมาปิดกลอนปั๊บ โห ตายแล้ว ผ้าอาบน้ำก็มี ผ้าเช็ดตัวก็มี มีสบู่หนึ่งก้อน มีแปรงสีฟันพร้อม แหม น่าทัศนาชมอยู่สักพัก เป็นห้องน้ำติดแอร์ เป็นห้องน้ำปูพรม อาตมาก็ตั้งสติไว้ได้เรียบร้อย ก็คลอดลูกได้อย่างสบาย ส้วมโถเสียด้วยนะ นั่งสบายเลย อาตมาก็นึกถึงพระสี่ถึงห้าองค์ ป่านนี้จะไปอดเพลที่ไหนก็ไม่รู้ พอเห็นสบายเข้า นึกถึงพวกแล้วเรา แต่พวกเขาไม่นึกถึงเราเลย พออาตมาถ่ายเสร็จเรียบร้อย ขอประทานโทษนะ อาตมาส่งน้ำ มีผ้าอาบเสร็จ มีอ่างน้ำเสร็จ น้ำร้อนน้ำเย็นก็มีพร้อม นี่อานิสงส์ที่เราทำไว้ โดนบันดาลให้เราอย่างนี้ พออาตมาส่งน้ำเสร็จ อาตมาก็ห่มผ้า ออกมามีเตียงแล้ว ปูพรม นั่นแน่ นี่เป็นผลบุญ ไปไหนไม่อดอยาก ปากก็ไม่แห้ง ฝนก็ไม่แล้งน้ำใจ ที่เราทำมา พออาตมาออกมานั่งปั๊บ เขาก็ส่งนาฬิกาข้อมือให้ดู เหลือเวลาอีกห้านาที เขาก็บอกกับอาตมา ขออาราธนาพระคุณเจ้า รับภัตตาหารเพลที่บ้านของข้าพเจ้าณบัดนี้ อาตมาก็คิดในใจ พวกนั้นอดเพลเลย สมน้ำหน้า อยากไม่คบคนดีอย่างเรา เดินตามคนดีอย่างเราก็ไม่ต้องอดเพล อาตมาก็มานั่ง ไม่รู้ภาษากันหรอก ใช้ภาษาเดา อาตมาก็รู้บ้างภาษาอังกฤษ แต่ไม่มากนัก พอพูดกันรู้เรื่อง แต่ถ้าพูดกันอย่างลึกซึ้ง อาตมาไม่รู้หรอก ถ้าเขาส่งภาษามากไป เราก็ทำสมาธิซะ และเขาก็ถามมาคำ ทำให้ตื้นตันในอุรา ท่านเดินไปเดินมาทำไม และทำไมท่านถึงหน้าแดง อาตมาก็ชี้ไปที่ห้องน้ำ ภาษาใบ้เราเรียนมาแล้ว เขาก็บอกกับอาตมา เอาล่ะท่านที่เคารพ นิมนต์พักผ่อนให้สบาย บ้านผมไม่มีใคร อาตมากับครอบครัวนี้ก็เลยรู้จักกันมาจนบัดนี้ ชอบพอกันมาก พอคุยกับเขาเสร็จ เอนหลังไปนิดนึง พอถึงเวลาสี่โมงครึ่ง เขาก็ขับรถไปส่ง นี่อำนาจบุญกุศล เป็นไปได้ดังที่กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะ ไม่ใช่อาตมาอธิษฐานแล้ว ส้วมจะหล่นลงมาแบบนั้น แต่ขอให้ได้รับความสะดวกในการบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ ขอให้เราถึงสักกรินเทวราช ถ้าบุญกุศลมีจริง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับ ได้รับความสะดวกสบายด้วยเถิด อย่างนี้แล้วจึงทำให้เกิดสังหรณ์ใจ เกิดเทพสังหรณ์ เศรษฐีจึงหันหน้ามาเห็นเรา นี่เรียกว่าเทพสังหรณ์ เรื่องบุญกุศลนั้นมีความจริงอย่างแน่นอน อาตมาจึงขอฝากไว้ ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน โปรดใส่ใจในการปฏิบัติ ใส่ใจในการเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญเขตอันสำคัญ ด้วยทาน ศีล และภาวนา ถ้าเราบริจาคทาน เหมือนไปเรือถ่อเรือพาย แต่ถ้าเรามีศีลด้วย เหมือนเราไปรถ ก็ถึงไวขึ้นหน่อย แต่ถ้าเรามีภาวนาแล้ว เหมือนสินค้าที่เราบรรทุกเครื่องบิน ด่วนจีทันท่วงที ก็จะถึงพระนิพพานโดยพลัน อานิสงส์ของการสร้างห้องน้ำ เจ้าของเรื่อง พระครูภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สอง เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม